โอ้โห เดี๋ยวไปถามเขาดีกว่าเขาทำอะไรอะ ที่แน่ๆป้ายแดงเลยอะ เฮ้ยก่อนไปโอ้โห โอ้
แล้ว
สวัสดีครับคุณชายครับ
สวัสดีครับผม
อยู่กับคุณชายแต่ดังเช่นเคยครับ
ครับผม วันนี้
เห็นรถตู้ป้ายแดงมาทำอะไรวะ
เต็มระบบ
โอ้โหเต็มระบบ
ใช่ แล้ว ตามใจช่างด้วยนะ
เออ
ไม่ใช่ตามใจตัวเอง ถ้าแบบตามใจช่างนี่จัดให้เลย
ของที่ใส่ลงไปมีอะไรบ้างครับ
เต็มระบบครับครบอย่าง
กองอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่กำลังประกอบเนี่ย
แต่
แต่ลูกค้ามาเอง
มาเองนะครับมีแต่มาแล้ว
แต่มันเป็นของ ล้อไฟ24เดี๋ยวเราเปลี่ยนคอยเอา
ไป24นะครับอ๋อมาเปลี่ยนคอยเป็น12
ใช่เดี๋ยวเราเปลี่ยนคอยเอา
ชุด เกจวัดลมโอ้โหสวยนะฮะสายเล็กๆไม่ต้องลก
ใช่
นี่ฮะชุด
สายเล็กแต่ทนแรงดันแต่ราคาไม่เล็กนะจ๊ะ
อ๋อ ชุดข้อต่อคอปเปอร์นะฮะไว้ใช้เติมลม ตัวตัด6จุด
ตัดเรามี2อย่างนะมีตัดแบบนี้กับแบบนี้นะ
อันนี้ตัดตายตัวนะครับ ตั้งค่าไม่ได้นะฮะ เห็นไหมไหนกล้องอ๋อนี่120หยุดทำงานที่150นะครับ เฮ้ยแจ๋วเว้ย
วันนี้ไปทำงานทางไหนนี่ ฮะ เมื่อวานเนี่ย
เมื่อวานลูกค้าเยอะ
โอ้โห กลับไปถึงบ้านนอนเลยอ่ะ
อ่ะมาต่อกันที่ถังครับ อย่างนี้เขาเรียกถังกี่ลิตร
14หนาพิเศษ
14 ลิตร ใช้สาย8 มิล
เห็นป่ะ ดูงานเนียนๆไม่มีปุ่มปับปับ โน่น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 เห็นไหม แต่มันหนา หนากว่าถังเขียว
เรา ใช่ไหม
หนักมาก
โอ้โห
หนักแล้วก็หนา
ตัวนี้ใช้ปั๊มตัวไหน
แคปซูล
ใช้ตัวนี้นะ
ใช่ ยังไม่ได้ล้างเลย ยังไม่ได้ล้าง
นี่ เก่าญี่ปุ่น
ใช่แต่ยังไม่ได้ล้างเดี๋ยวล้างปุ๊บเงาตาแตก
แต่ก็ ชุดข้อต่อต่างๆนะครับ นี่ ใช้8 มิลครับ นี่ก็เป็นวาล์วกันย้อนครับ นี่ครับเข็มขัดรัดถัง อุ้มถังไว้อุ้มถังอุ้มปั๊มนะฮะ ลองหมุนดูก่อนสิมัน24 โวลต์ค่ายไหนกันเนี่ย แต่ตาพระราม2ครับเดี๋ยวก็คงต้องเปิดตูดโมกันหน่อยแล้ว
ฮะ ของยังไม่ครบ อ๋อ
นี่ก็ ขั้นตอนการทำงานครับหยอด ข้อต่อต่างๆครับ
ได้
ไม่ใช่เทปพันเกลียวนะ
เราใช้เลย
เชยไปแล้ว
ช่วย
<laughs> ตอนนี้ใช้น้ำยาหยอดเกลียวกันหมดแล้ว นี่ แห้งมานี่แน่นตึบไม่มีรั่วไม่มีซึม
ไม่มีรั่วไม่มีหลุดไม่มีซึม
ข้อต่อเยอะนะแปลงเยอะครับ กว่าจะจับโน่นนี่นั่นใส่เข้าไปได้เนี่ยโอ้โห ตัวนี้คือวาล์วกันย้อนครับ ลมผ่านได้ทางเดียว อ้าวแปลงอีกหนึ่งตัว นี่ทางเข้าครับของวาล์วกันย้อน ต่อด้วย สวิตช์ เขาเรียกอะไรสวิตช์ pressure นี่ครับ
Pressure ตัดลม
มันตั้งค่าไม่ได้นะแบบนี้ตายตัวครับ
Pressure หรือบางคนเขาเรียกว่า pressure air จะเป็นตัวตัดลมเหมือนแอร์ อันนี้เป็นแบบตั้งได้ นี้ลูกค้าเอา แบบธรรมดา ปั๊มตัดออโต้แบบธรรมดา ถ้าแบบนี้มันก็ พิเศษหน่อย มันจามลมได้เหมือน10 ล้อเลย ฟี่ฟี่
แต่ผมชอบแบบนี้นะ
ต่อไป
ผมชอบแบบนี้ว่ะ
เป็นเทคนิค การย้อมแมวขาย
ขั้นสูง
ได้ขั้นสูงเลยตอนนี้มันดูสกปรกใช่ป่ะ แป๊บตาเดียวไม่เกิน2
เงาเลย
นาที โซเน็ก
ไม่ใช่ล้างเฉพาะข้างในล้างข้างนอกได้ด้วยนะนี่ แล้วทำไงต่อเช็ด
ไม่ต้องเช็ดเดี๋ยวตากแดดปล่อยมันแห้ง เงาวับเงาตาแตก อย่ามันแห้ง ไม่ต้องล้าง
อ้าวเคล็ดลับ
ส่วนตัว ส่วนบุคคล
มันขี้เกียจหรือเปล่าวะ
เออใช่ประมาณนั้น มันไม่มีเวลาล้าง
เออ
ไม่มีเวลาล้าง
ไปดูครับทำอะไรต่อ
เดี๋ยวเวลาเนี่ยมันล้าง
ตรงนี้จุดไหนเนี่ย
ทีนี้เราจะเอาไป แปลงเราจะได้ไม่ต้องไปใส่สามทางให้มันดูเลอะเทอะ ให้มันเป็นจุดเดียวไปเลย ระบบแตรลมอย่าไปต่อเป็นระบบท่อน้ำประปาครับไม่ได้ไม่ได้ เดินสายมาเส้นเดียวแล้วไปแยกสามตรงสามทางหลายต่อมันดูเลอะเทอะ
ทำไม่เสร็จตรงนี้เลย
ใช่แล้วก็นี่เลย
จุดนี้คือเดินอะไรเดินลมออกลมกลับ
ตัวนี้ก็ ลมเข้าแล้วก็เข้าไปหาเกจวัดลมหน้ารถ ไอ้นี่เราไม่ต้องใช้เพราะว่าเราไปใช้ทิ้งน้ำ อ้าว หาย
ไม่ได้เอามา
เอามา
ดูสิ สีเขียวสีแดง สีม่วง สีฟ้า สีชมพู แดงน้ำเงิน อันนี้เป็นชุดออกถอดออกนะฮะ โอ้นี่ชุดปั๊มครับ ของถอด ส่วนนี้เป็นถังครับถังที่ แปลงใช้ ทำลมเรียบร้อยแล้วนะนี่ฮะ โอ้ เป็นถังที่ใส่เกจวัดลมแล้วเป็นถังน็อตนะฮะ สวยเลยแหละทุกคน ด้านบนก็จะเป็นโซน Blue Diamond นะฮะ ไตตะ Blue Diamond อันนี้เป็นขนมครับไม่เกี่ยวครับ สีเหลืองๆเจาะเยอะๆตรงนี้นะฮะโหดๆดูฮะ โอ้โห3ตัว บริษัทไหนลูกน้องไม่เห็นลูกน้องมาดูที่ร้านแตรลมนะฮะนอนอยู่ที่นี่เลยฮะ ไม่ทำงานทำการหรอกครับนอนอีกแล้วนี่ครับ มาตามได้ที่นี่ครับ พนักงานใครหาย มาเอาได้เลย ใครสนใจตัวไหนเข้ามาดูได้นะครับ ร้านอยู่ขาออกพระราม2ครับเลยแยกแสมดำมาหน่อย มาเลือกเลยฮะอยากได้ แบบไหนงบประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวเขาจัดให้ มาลองฟังเสียงได้ครับมาลองฟังเสียงคันนี้ได้ นี่ฮะ โอ้โหอลังการจริง ร้านรับติดตั้งนะฮะไม่ใช่ร้านขายอ้าวนี่ไงของมาส่งแล้ว <laughs> นี่ฮะ อะไรที่ใส่รถคันไหนบ้างครับ ของใครบ้างเอ่ยโอ้โหTMK มารอติดตั้งแล้วครับของมาแล้ว ใครโอนเงินมาก็รอได้เลย อุปกรณ์มีเยอะนะฮะไม่มีขาดนะฮะเขามีแหล่งจัด อุปกรณ์มาเสริมได้ตลอดเวลาครับ โอ้โซลินอยฮะ12 โวลต์ 5 วัตต์ 12 โวลต์มีหมดเลยนะฮะก๊อกวาล์ว แต่ มาแล้ว ใครอยากได้อะไรที่ไหนหาไม่ได้หาไม่มีโทรมาปรึกษากันได้ครับผู้ชายแต่ดัง อาจจะย้อนแสงหน่อยนะฮะนี่มาดูครับ รถตู้ครับติดตั้งอยู่ใต้ท้องสวยๆเลยเพื่อนๆ ถังครับ นี่ครับ โอ้ได้ตำแหน่งสวยเลยฮะ ดีมากเลย ทั้งถังทั้งแต่ครับ สุดยอดสุดยอดสวยมากครับ เดี๋ยวยังไงจะไปชาร์จแบตแล้วจะมาติดตามกันต่อให้จบที่คันนี้ฮะป้ายแดงลั่นๆคันนี้เลย ขั้นตอนนี้ก็ หาจุดจำแต่
ใช่ สวีวีวี
ต่อออกไปจากตรงแต่เดิมนะฮะที่มาครับอย่าไปต่อโดยตรงที่พวงมาลัย
ใช่ พอรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขามีระบบ ป้องกันกล่องฟิวไว้หมดแล้ว
ยังไงถ้ามีปัญหาฟิวก็ขาดก่อนอยู่แล้วนะครับไม่ถึงระบบของรถ
ใช่ ก็คือไม่มีอะไรมาก ถ้ามันทำงานก็อย่าเอามือไปจับมันมันร้อน ตอนนี้ของเราเป็นความตัด auto ธรรมดา ตัด auto ธรรมดาคือเวลาอันนี้เราก็ใช้งานปกตินะ แต่ถ้าเราเอาเป็นระบบจามลมหรือกล่องตัดอะไรเนี่ย เวลามันจามมันจะมีน้ำอยู่นะครับกดตรงนี้ได้ ทีนี้ก็ปล่อยไปเลยไม่ต้องสนใจมัน เวลามันทำงาน เปิดไปเลยไม่ต้องไปปิดมันสวิตช์อะปิดก็ต่อเมื่อเราเข้าบ้านนอน ถ้าเราลืมปิดก็ไม่เป็นไรเพราะมันตัด auto ทีนี้ ให้เรารู้จักสังเกตด้วยนะ เวลาลมเนี่ยมันตัดที่156วัตต์ มันจะเริ่มทำงานก็คือ120ครับ ทีนี้ถ้าสมมติเริ่มทำงาน120เอ้ยชั่วโมงหนึ่งแล้วเข็มไม่ขยับเลยให้เราปิดก่อน บางทีสายอาจจะแตก สายหลุดสายแตกหรือปั๊มแรงดันตกถ้าเราไปฝืนเปิดไปเลยเนี่ยมันจะไหม้
เนี่ยเกมมันกระดิกได้นานนะเกมไม่กระดิก
เออใช่ถ้า เพราะว่าผมคิดไปแล้ว เลย
เป็นไงเป็นไงเป็นไงบ้างครับแจ๋วไหม
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
แจ๋วเลยนะ เรียบร้อยครับวันนี้พามาชมรถตู้ป้ายแดงเลย ลั่นๆเลยครับลั่นๆเลย ฝากไปด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับลูกชายแต่ดังครับผม แล้วก็อ้อหัวโต